เฮียไวน์ดีๆขวดนึง
ได้เลยครับ นี่ครับ
นี่ขวดเท่าไหร่เฮีย
สามพันบาทครับ
ไปไหนวะเนี่ย
ฮัลโหล คุณโอนไปได้เลยนะ เงินแค่นี้ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม
เท่าไหร่นะครับเฮีย
สามพันบาทครับ
เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ
นี่ครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยป๊อปมึงจะจ่ายทำไมวะเนี่ย
เออวะ กูไม่ได้จ่ายอยู่แล้วเนี่ยมึงรีบจ่ายทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ เราเพื่อนกันใครจ่ายมันก็เหมือนกันแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวมือค่ำเนี้ยกูเลี้ยงแล้วกันนะ โอเค จัดเต็ม
เออไปไป
เอ้ยมาเว้ย อ่า
อาหารอร่อยอย่างที่มึงว่าไว้เลยว่ะเบน
เฮ้ยมันแหงอยู่แล้วเปล่าวะนี่ใครเนี่ย <laughs> เฮ้ยป๊อปว่าแต่ช่วงนี้ธุรกิจมึงเป็นไงบ้างวะ
ช่วงนี้แย่หน่อยว่ะก็เจอโควิดนี่แหละ กระทบเยอะเลยเว้ย
อืม ถ้าเกิดมึงมีอะไรให้กูช่วยเนี่ยมึงบอกกูได้เลยนะเว้ย กูพร้อมจะทำเพื่อมึงทุกอย่างเลยนะเว้ย สำหรับมึงอ่ะกูช่วยเต็มที่ นะ ตอนเนี้ยธุรกิจพวกกูสองคนอ่ะกำลังไปได้สวยเลยว่ะ เนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยนะเว้ยแต่ละวันอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยวันนี้นะเว้ยถ้าไม่ใช่พวกมึงอ่ะ กูสองคนอ่ะก็ไม่มาด้วยหรอกเว้ยจริงไหมเบน
ไอ้จริงดิวะ
ขอบใจมึงสองคนมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยเอานะเรื่องเล็กน้อยมาชน
มา
มาเว้ย
วันนี้หัวไม่ทิ่มพื้นไม่เลิกเว้ยเฮ้ย
พูดเองนะเว้ย
เฮ้ย
ว่าแต่ ยังคบกับเมียคนเก่าอยู่เปล่าวะ
อ๋อนั้นเลิกไปแล้ว มีมีผัวใหม่มี
<laughs> ทำไมวะ
เรารับไม่ได้ เออ
<laughs> ไอ้ที่มึงบอกว่าเอ่อเข้าไปในห้องแล้วเล่นตลกแล้ว เมียไม่ขำเหรอ
ตอนนี้ไม่ขำแล้ว เอ้ยเออจะพูดไป มึงจะสั่งอะไรเพิ่มไหมมึงสั่งได้เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะวันนี้มากับเฮียมึงเต็มที่นะ
แต่กูว่ากูว่าเริ่มอิ่มแล้วว่ะอีกอย่างเราก็มากันแค่สามคนกูว่า แค่นี้ก็พอแล้วว่ะมาดื่มต่อกันเถอะมา กำลังมันเลยเว้ย
ชนกี่รอบเนี่ยไม่เคยหมดแก้วเลย
แป๊บนะ
สงสัยเด็กโทรตาม
เมียกูโทรมาว่ะเดี๋ยวกูขอตัวแป๊บนึงดื่มกันก่อนเลยนะเว้ย อืม คุณไม่ต้องห่วงนะผมดื่มไม่เยอะ เดี๋ยว ดื่มเสร็จแล้วจะรีบกลับเลย โอเคจ้า
มึงอยากกินอะไรเพิ่มอ่ะมึงสั่งเต็มที่เลยนะเว้ย หรือมึงจะห่อกลับบ้านก็ได้นะเพราะถึงยังไงแล้วอ่ะ พวกเราสองตัวสองคนก็ไม่ได้จ่ายตังค์อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ย ทำไมวะ กี้มึงเป็นคนบอกมึงจะเลี้ยงไงไม่ใช่เหรอ นี่มึงอย่าบอกนะว่า มึงอ่ะจะเนียนให้ป๊อปจ่ายอีกอ่ะ
อย่าบอกนะว่ามึงไม่รู้
เฮ้ยไม่รู้ได้ไงกูหยอกมึงเฉยๆเจ็บ
เจ็บไหมวะ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราสั่งเยอะๆเลยเดี๋ยวห่อกลับบ้านกัน เออเดี๋ยวกูบอกอะไรมึงให้นะ ไอ้ป๊อปเนี่ยแม่งรวยซะเปล่า แต่ไม่มีสมองแม่งโคตรโง่เลย <laughs> เวลากูไปไหนมาไหนกับมันนะ มันจ่ายตลอดนะมันสายเปย์เออไอ้มาวะ
ชน
เอ้ากลับมาแล้วป๊อป เอ้ยมาดื่มกันหน่อยเว้ย
กูว่ากูพอแล้วว่ะกูดื่มไปเยอะแล้วอ่ะ
เฮ้ยเยอะอะไร เห็นดื่มไปไม่กี่แก้วเองเยอะตรงไหนวะเนี่ย
งั้น เพราะมึงดื่มก่อนเลยนะเว้ยกูขอพักแป๊บนึงว่ะ
เอองั้นเดี๋ยวกูขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
สวัสดีค่ะ ค่าอาหารทั้งหมด สองพัน บาทค่ะ
พวกผมยังกินไม่เสร็จเลยนะครับ ทำไมรีบเช็คบิลล่ะครับ
เอ่อ เพื่อนสองคนที่มากับคุณ เขาบอกว่าถ้ากินเสร็จแล้วให้มาเช็คบิลได้เลย แล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นคนจ่ายค่ะ
สองพันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยป๊อป นี่มึงแย่งกูจ่ายทำไมวะเนี่ย กูบอกแล้วไงว่าวันเนี้ยกูขอเลี้ยง โอ้โหทำแบบเนี้ย หักหน้ากูชัดๆ
งั้นกูขอโทษด้วยนะที่หักหน้ามึงอ่ะ งั้นมึงจ่ายเองดิ
เออกูจ่ายเอง เอ้า โทรศัพท์แบตหมดเฉยเลยว่ะ เฮ้ยมึงมีเงินสดเปล่าวะ ยืมหน่อยดิ
เป๋าตังค์ ใส่กูลืมไว้ในรถว่ะ
โอ้ยชิบหายละทำไงดีวะเนี่ยทำไงดี
เบน แบตมึงหมดใช่ไหม กูเอา power bank มาด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่มีสายใจกูชาร์จไงวะ
นี่ไง
เฮ้ยอันนี้ใช้กับของกูไม่ได้หรอกของกูอะไทซีเว้ย
มึงจะใช้สายไหนไว้เบน ไอ้เบนไอ้นิว กูดูโง่มากใช่ไหม
เฮ้ย เปล่าเปล่าไม่ใช่กัน
แล้วกูติดค้างอะไรมึงสองคนหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ติดไม่ติด
แล้วทำไมมึงสองคนถึงทำเหมือนกับว่ากูติดค้างอะไรพวกมึงอยู่วะ พวกมึงจำไว้เลยนะเว้ย กูไม่ได้ติดค้างอะไรพวกมึง อย่าเอาความหวังดีที่กูมีให้กับพวกมึง มานินทากูลับหลัง ว่ากูรวย แต่โง่ เพราะกูไม่ได้โง่ กูแค่คิดว่าคำว่ามิตรภาพอ่ะมันสำคัญกว่าเงินทองก็แค่นั้น กูฝากไว้ให้คิดนะเว้ย
เฮ้ยเพื่อนเอ่อ กูขอโทษว่ะงั้นเดี๋ยวกูจ่ายเอง
ไม่ต้องว่ะเบน ถ้าเงินแค่เนี้ย มันสามารถซื้อเพื่อนที่ไม่จริงใจออกจากชีวิตกูได้ งั้นกูยอมจ่ายว่ะ